สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่ผมเคยได้พูดแล้วก็ได้ประกาศไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะว่าครบ หนึ่งแสน Subscribe เมื่อไหร่นะครับจะมีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับ เช่นเคยนะครับมีกิจกรรมมาแล้วเราก็ต้องมีรางวัลมาแจกแน่นอนนะครับเดี๋ยวก็มาดูท้ายคลิปด้วยกันนะครับว่ารางวัลจะเป็นอะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับจนตอนนี้นะครับช่อง Konggang Channel นะฮะช่องของผมเองนะครับมียอดติดตามครบ หนึ่งแสน Subscribe แล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะขอบคุณจริงๆนะครับโอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจกันต่อไปนะฮะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนบอกเพื่อนนะครับมีน้องบอกน้องก็ให้มากดติดตามแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครเข้ามาดูใหม่มาเจอคลิปนี้นะครับคิดอะไรไม่ออกก็กดติดตามไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็คงจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ได้ดูกันตลอดนะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับมันอาจจะเยินเยอะกันเกินไปนะครับโอเคนะครับ ในกิจกรรมนี้นะครับ ผมมีมาให้เล่นนะฮะก็คงจะไม่ใช่ร้องเพลงนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเรามีร้องเพลงไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะครับผมจะขอใช้เป็นเรื่องของการ วาดภาพระบายสีนะฮะเรื่องของการวาดภาพระบายสีนะครับ กติกาก็คือ ต้องใช้นะฮะ ดินสอปากกานะครับสีนะครับที่เป็นการวาดด้วยมือนะครับ ห้ามนะฮะห้ามใช้โปรแกรมหรือว่า โปรแกรมหรือว่าแอปทางโทรศัพท์นะครับในการวาดรูปที่จะส่งเข้าประกวดนะครับ เงื่อนไขในการวาดนะครับรูปที่ท่านวาดนะครับต้องเป็นรูปตัวละคร line rangers นะฮะ ย้ำนะครับเป็นรูปตัวละคร line rangers นะครับที่วาดด้วยมือของท่านเองนะครับจะลงสีมาก็ได้หรือไม่ลงสีก็ได้นะครับจะวาดเป็นเรื่องราวก็ได้หรือไม่เรื่องราวก็ได้นะครับ ย้ำนะครับต้องวาดเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้เพื่อนวาดก็ได้นะผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าย้ำว่าต้องเป็นการวาดด้วยดินสอปากกาลงสีนะฮะสวยๆนะครับแล้วก็เขียนชื่อตัวละครนะฮะ ที่ท่านวาดไว้ใต้ภาพด้วยนะเพราะว่าบางทีผมอาจจะไม่รู้ว่าท่านวาดตัวอะไรนะฮะอ่ะเขียนชื่อตัวละครไว้ใต้ภาพด้วยนะครับแล้วก็ลงชื่อมาด้วยนะครับว่าชื่ออะไรนะฮะแล้วก็ทำการถ่ายรูปนะครับหรือว่าสแกนนะครับให้เป็นไฟล์รูปภาพนะ ส่งมาที่ Facebook นะฮะส่งมาที่กล่องข้อความ Facebook Konggang Channel เท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับส่งรูปที่ท่านวาดมาที่ Facebook หรือว่า อ่า inbox นะ <laughs> อ่าที่ Facebook แหละครับไม่มีหรือว่านะฮะส่งมาที่ inbox นะครับกล่องข้อความของ Konggang Channel เท่านั้นนะครับผมก็จะเข้าไปตรวจนะฮะ ระยะเวลากิจกรรมนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้นะฮะก็คือวันอังคารนะครับเป็นต้นไปนะครับจนไปถึงวันอาทิตย์นะฮะเวลา เก้าโมงเช้านะครับ ผมก็จะ ปิดรับรางวัลนะฮะไม่ใช่ดิ ปิดรับ ผลงานนะครับ เพื่อที่จะประกาศรางวัลนะครับ ว่าใครได้รางวัลบ้างนะครับ แล้วก็จะประกาศกันในวันอาทิตย์นะฮะเวลา เที่ยงตรงนะฮะก็จะประกาศรางวัลกันในวันอาทิตย์นะฮะเวลาเที่ยงตรงนะครับ โอเคนะฮะน่าจะพอเข้าใจกติกาแล้วนะครับ คราวนี้มาดูของรางวัลกันเลยนะฮะว่ามีอะไรมาแจกนะครับ หลายๆคนที่ตามเพจ Facebook ผมก็อาจจะมีเห็นเห็นเป็นคร่าวๆแล้วนะ ก็เป็นเสื้อนะฮะเสื้อสกรีนนะฮะเสื้อสกรีนแบบนี้เลยนะครับสกรีน คำว่า Konggang Channel นะฮะอยู่กลางหน้าอกเลยนะฮะเป็นเสื้อสีน้ำเงินเข้มนะครับเป็นเสื้อสีน้ำเงินเข้มนะฮะแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามองภาพไม่ออกดูตามที่นายแบบใส่ได้นะครับนายแบบก็ค่อนข้างที่จะดูดีมากเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เสื้อนะฮะครั้งนี้นะฮะแจกหนักๆไปเลยนะ แจกเสื้อจำนวนสิบตัวนะครับ ผมจะคัดเอาจากผลงานที่ ผมชื่นชอบมากที่สุด หนึ่งถึงสิบ นะครับ แล้วก็มาแจกรางวัลนะฮะเสื้อตัวนี้ที่ท่านจะได้ไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะประกาศรายชื่อนะครับ แล้วก็บอกว่าใครได้รางวัลบ้างนะครับ ผมก็จะขอให้ติดต่อกลับมาพร้อมบอกชื่อที่อยู่นะฮะผมก็จะจัดส่งไปถึงบ้านท่านฟรีๆเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะจำนวนสิบตัวสิบรางวัลนะครับ หนึ่งถึงสิบ รูปภาพที่วาดด้วย ตัวเองนะฮะที่ไม่ได้ใช้โปรแกรมในการวาดหรือแอปพลิเคชันในการวาดนะครับ ส่งเข้ามาเลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะก็ขอจบ การ พูดเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับอ่ะจบไม่ลงแล้วครับคราวนี้อ่ะยังไงก็ฝากกดติดตามกันต่อไปนะครับโอเคนะครับหวังว่าจะสนุกกับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ